การประสบความสำเร็จในบางอย่าง ไม่ได้การันตีว่าจะสำเร็จในทุกอย่าง Tetsuya เป็นกลุ่มผู้สูงอายุในนักบินของ Super Robot Wars สามสิบ และกำลังจะเป็นพ่อคน Tetsuya เป็นเหมือนตัวแทนของคนในยุคเบบี้บูมเมอร์ที่ยังคงแนวคิดแบบเดิมๆ เช่น ชีวิตมีเพื่อการทำงาน ต้องแข่งขันถึงจะสำเร็จ แสวงหาความมั่นคงในชีวิต ถ้านึกไม่ออกว่าแนวคิดนี้เป็นแบบไหน ให้ดูรุ่นพ่อรุ่นแม่เราค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สำหรับคลิปนี้เราทุกคนล้วนต้องเติบโต เราจะมาพูดถึงซูรุกิ Tetsuya มาชิงก้าอินฟินิตค่ะ Super Robot Wars สามสิบ เล่าถึงกลุ่มฮีโร่ที่อยู่ท่ามกลางสงครามและความขัดแย้ง แต่นอกจากนี้ในเนื้อหายังแฝงนัยยะสำคัญกับผู้เล่นผ่านตัวละครที่อยู่ในเรื่องราวด้วย นัยยะแฝงที่ว่านั้น นั่นก็คือการเติบโตในจุดนี้เองคือ keyword สำคัญที่ Super Robot Wars สามสิบ กำลังสื่อกับเรา
新宇宙歴ひゃくねん、
แถมยังสะท้อนภาพชีวิตของคนทุกกลุ่มในสังคมอีกด้วย
世界が戦乱の闇に包まれつつある中、私たちの万能戦闘母艦
ทีนี้ เราจะมาวิเคราะห์กันว่า
ドライストレーガーは、
ปมเรื่องราวการเติบโตของพวกเขา
共に戦う仲間を集めながら、今日も戦いの旅を続けています。
ตรงกับกลุ่มคนในสังคมตรงไหนอย่างไร การประสบความสำเร็จในบางอย่างไม่ได้การันตีว่าจะสำเร็จในทุกอย่าง Tetsuya เป็นกลุ่มผู้สูงอายุในนักบินของ Super Robot Wars สามสิบ และกำลังจะเป็นพ่อคน Tetsuya เป็นเหมือนตัวแทนของคนในยุคเบบี้บูมเมอร์ที่ยังคงแนวคิดแบบเดิมๆ เช่น ชีวิตมีเพื่อการทำงาน ต้องแข่งขันถึงจะสำเร็จ แสวงหาความมั่นคงในชีวิต ถ้านึกไม่ออกว่าแนวคิดนี้เป็นแบบไหน ให้ดูรุ่นพ่อรุ่นแม่เราค่ะ หรือแบบที่สอนประเภท เดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัด อาบน้ำร้อนมาก่อน หรือเรียนสูงๆ แล้วไปเป็นเจ้าคนนายคน ซึ่งในปัจจุบันนะคะ คำตอบพวกนี้เนี่ยมันไม่ได้การันตีว่ามันถูกต้อง และเมื่อเขากลายเป็นตำนาน The Great Hero ยิ่งทำให้เขาเชื่อในแนวคิดแบบนั้นเข้าไปอีก สิ่งนี้เนี่ยทำให้เกิดปมที่เรียกว่าอัตตาค่ะ หรือเชื่อในความสำเร็จของตัวเอง และก็เป็นปมที่ถูกด็อกเตอร์เฮลเอาไปขยายเมื่อบอกว่าเขาเป็นเพียงเงาของโคจิ มันทำให้เกิดการต่อต้านในใจ และกลายเป็นว่าเขาเข้าสู่ด้านมืดไป รวมไปถึงการที่เขากำลังจะเป็นพ่อคน ซึ่งก็คือตำนานบทใหม่ที่เขาต้องเรียนรู้ โดยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับแนวทางที่เขาเคยศรัทธา Tetsuya ปลดปมด้วยการลดตน ด้วยการเริ่มฟังแนวคิดของเด็กรุ่นใหม่ วิธีคิดของผู้หญิง โดยเริ่มลดทิฐิและทิ้งแนวคิดแบบเดิมๆของตัวเอง เพื่อพัฒนาตนเองเพิ่มเข้าไปอีก เรียกว่าถึงจะแก่แต่ก็ยังเติบโตได้ ถ้าเปิดใจและเชื่อในการมีชีวิต รับฟังแนวคิดของคนอื่นๆ ไม่ยึดติดอยู่แต่ความสำเร็จของตัวเอง แล้วเอาตัวเองเป็นโจทย์ ให้คนอื่นๆต้องปฏิบัติตาม
バーニングファイヤー
เพราะธรรมชาติของบุคคลไม่มีวันเหมือนกัน การเติบโตก็แตกต่างกัน ประสบการณ์ก็ไม่เหมือนกัน สุดท้ายแล้ว คนทุกคนมีปม เพียงแต่ว่าใครจะแก้ได้ก่อนกัน
戦い続ける。
สำหรับคลิปนี้นะคะ เก่าไรก็ขอลาไปก่อนค่ะ ครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดให้ฟังอีกก็อย่าลืมติดตามกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะมันอาจจะเป็นภาพสะท้อนในปมของเพื่อนๆได้ เพราะเราไม่เคยเปลี่ยนไป แต่การเติบโตจะทำให้เราเปลี่ยนแปลง